มาครับ มากับกองหน้า striker โคตรพ่อโคตรแม่เพชฌฆาตของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมก็มาพบกับ 2 ประสาน <laughs> จะบอกว่า 2 ประสานดีไหมก็คือกองหน้า 2 คนนี้เขาคนละยุคกันนะครับ อย่างลุสฟานิสเตอร์ลอยเนี่ยก็ peak มาแบบตั้งแต่เด็กๆเลยนะจาก PSV นะครับ แล้วก็ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่ เก่งมากๆนะ แล้วก็กลายเป็นตัวหลักให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เขาคนนั้นก็คือลุดฟานิสเตอร์ลอยนะครับผมปีมัลติลีกแชมเปี้ยนส์นะครับ เรียกได้ว่าเก่งมากๆ ส่วนอีกคนนึงเรียกได้ว่ามาตอนที่ช่วงปลายๆอาชีพนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลและยังมีบทบาทสำคัญให้กับเกมรุกของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือเอดิสันคาวานี่ปีมัลติลีกแชมเปี้ยนส์นั่นเองนะครับ ก็ พูดถึงตัวจริงแล้วนะครับสองคนนี้เขามีความเป็นเพชฌฆาตที่สูงมากๆครับเขาเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้โคตรคมในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ หรือในกรอบเขตโทษ เรียกได้ว่า เป็นกองหน้าที่พร้อมที่จะทำประตูให้กับ ทีมได้ทุกเมื่อเลยนะครับสำหรับ 2 คนนี้นะ เรียกได้ว่าสไตล์เนี่ยไม่ห่างกันมากครับ แต่มันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็น signature หรือว่ามีจุดเด่นที่ต่างกันอยู่บ้างประมาณนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์และมาเจาะลึกถึง 2 นักเตะคนนี้กันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะ เดี๋ยวขอพูดถึงเอดิสันคาวานี่กันก่อน ซึ่งเอดิสันคาวานี่เนี่ย จริงๆแล้วผมต้องยอมรับนะว่าผมได้ดูค่าพลังของคาวานี่เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าใช้อ่ะ อันนี้คือต้องพูดตามตรงนะครับ แต่ว่าจากการที่ได้ใช้รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินคาดนะสำหรับเอดิสันคาวานี่เนี่ยจะเป็นกองหน้าที่ เรื่องของความเร็วนี่ผมต้องพูดตามตรงนะว่ามันดูเฉยๆอะถึงค่าพลังความเร็วมันจะดูเหมือนจะดีนะ แต่จากการที่ได้ใช้รู้สึกว่ามันไม่ได้วูบวาบอะจังหวะที่มันน่าจะกระชากแล้วหลุดมันกลายเป็นว่ากองหลังฝั่งตรงข้ามมักจะตามทันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของคาวานี่เนี่ยมันก็กลบมาในเรื่องของความแข็งแกร่งนั่นเองที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะสำหรับกองหน้าที่สูง 184 นะครับ แต่ว่าหนักเพียงแค่ 71 และรูปร่างผอมนะครับ ซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยมันดูขัดกับสรีระที่ดูผอมบางนะครับ แต่ว่าคาวานี่เนี่ยต้องยอมรับนะว่าแข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งจนผมตกใจเลยนะ คือ เรื่องความเร็วเนี่ยผมค่อนข้างทำใจอะรู้สึกว่าคาวานี่มันค่อนข้างช้านะนี่ต้องพูดตามตรงแต่จังหวะบัง จังหวะวิ่งแล้วกองหลังฝั่งตรงข้ามตามทันก็ไม่ได้เอาเอดิสันคาวานี่ลงได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ ซึ่ง จุดเด่นของคาวานี่ก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ จังหวะไปกับบอลทำได้ดีมากๆนะ แล้วก็เป็นกองหน้าที่หาช่องได้ดีใช้ได้นะครับ ผมเรียกได้ว่าคาวานี่เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆนั่นเองนะครับ แล้วถ้าคาวานี่ได้ยืนในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ ก็คือเรื่องการจบสกอร์ของเขาเนี่ยมักจะทำได้ดีในเรื่องการยิงหลังเท้านะครับ หรือการยิงไกลนั่นแหละนะครับ ก็เรื่องการยิงไกลสำหรับเอดิสันคาวานี่เนี่ยทำได้ดีมากๆนะ ก็คือไม่ว่าจะยิงเสา1หรือเสา2ถ้าได้ยิงนอกกรอบเขตโทษ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของคาวานี่มากๆนะครับ แต่ก็มีจุดพิจารณาหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องการยิงโค้งหรือยิงปั่นที่รู้สึกว่าคาวานี่ทำได้ไม่ดีมากๆ คือมันมีจังหวะที่แบบล่อเป้าจังๆอะแต่คาวานี่มันปั่นแต่ว่า มักจะติดเซฟหรือไม่ก็ปั่นออกไปเลยอ่ะคือรู้สึกเรื่องการยิงโค้งของคาวานี่เนี่ยเป็นจุดพิจารณาหนึ่งนะสำหรับ คนที่กำลังหากองหน้าเล่นนะครับซึ่งจะบอกว่า meta ของเกม FIFA Online 4เนี่ยเรื่องการยิงโค้งหรือยิงปั่นเนี่ยมันเป็น meta ของเกมนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่คาวานี่ยิงปั่นหรือยิงโค้งทำได้ไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่คุณต้องพิจารณาแล้วนะว่ามันเหมาะสมกับตัวคุณหรือไม่นะครับ แต่โดยรวมแล้วสำหรับคาวานี่ถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นได้สนุกครับเรื่องความเร็วกลางๆความแข็งแกร่งที่ทำได้ดีมากๆเรื่องการหาช่องที่ทำได้ดีประมาณนึงส่วนเรื่องการยิงหรือการจบสกอร์มันจะรู้สึกสะใจมากๆเลยเว้ยในการยิงของเอดิสันคาวานี่ที่ยิงได้หนักและยิงไกลได้มันมากๆยิงหลังเท้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของคาวานี่เลยนะครับ ส่วนเรื่องลูกกลางอากาศก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ต้องตินะสำหรับคาวานี่เรียกได้ว่า ทำได้ดีมากๆนะครับผมจุดเด่นของเขานอกจากที่จะยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีก็คือเรื่องลูกกลางอากาศที่ทำได้ดีมากๆเช่นกันเรื่องลูกโหม่งหรือลูกวอลเล่ทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับ ซึ่งคาวานี่เนี่ยก็มี skill move เพียงแค่3ดาวเท่านั้นนะจึงเป็นกองหน้า สไตล์สักๆหน่อยครับคือวิ่งด้วยความเร็วไถๆชนๆเอานะเรื่องการใช้ทักษะเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องจังหวะไปกับบอลหรือเรื่องของความคล่องตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับกองหน้าที่สรีระประมาณนี้และมีความแข็งแกร่งในระดับนี้นะครับเรื่องความคล่องตัวหรือจังหวะไปกับบอลเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยมี skill move แค่3ดาวเท่านั้นจึงทำให้การใช้ทักษะเพื่อที่จะหลบกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ มีทางเลือกที่น้อยเพราะ skill move เพียงแค่3ดาวเท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นง่ายเล่นสนุกมีความเร็วประมาณนึงมีความแข็งแกร่งที่เกินคาดนะสำหรับเอดิสันคาวานี่ก็เป็นกองหน้าที่ผมแนะนำจริงๆนะสำหรับใครที่ full team ปารีส หรือจะ full ทีมชาติอุรุกวัยนะครับหรือจะ full สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดว่าเอดิสันคาวานี่น่าจะตอบโจทย์คุณนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงรูทฟานิสเตอรอยปี Multi League Champion กันบ้างนะครับซึ่งรูทฟานิสเตอรอยเนี่ยเป็นกองหน้าที่มีความเร็วที่เวอร์อะ <laughs> มีความเร็วที่เวอร์มากอะขัดกับสรีระของเขานะครับความเร็วนี้มันปรี๊ดจริงนะครับผมค่าพลังสูงถึง104นะสำหรับความเร็วส่วน speed ต้นสูงถึง107นะครับจากการที่ได้ใช้จริงคือเร็วมากเร็วแบบมึงเร็วเกินอ่ะเร็วไป <laughs> แล้วมันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ไงแต่มันมีความเร็วนะครับผมเรียกได้ว่าเล่นสนุกมากๆนะจังหวะได้วิ่งจังหวะได้กระชากกองหลังส่วนใหญ่ก็มักจะตามไม่ทันนะสำหรับลูสฟานิสเตอรอยเป็นกองหน้าที่เร็วมากๆครับผมและจุดเด่นก็คือความเป็น striker ความเป็นเพชฌฆาตเขาเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วเรื่องการหาช่องที่โคตรเทพหาช่องดีมากๆนะครับผมและเรื่องการจบสกอร์ที่ทำได้โคตรจะดีและยิงได้แทบทุกบริบท ไม่ว่าจะเป็นยิงในกรอบเขตโทษยิงนอกกรอบเขตโทษยิงปั่นยิงเต็มข้อ ทำได้ดีหมดครับ เฉพาะเท้าขวานะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ weak foot เท้าซ้ายของเขามีแค่3นะฟานิสเตอรอยจึงทำให้เรื่องการยิงนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้ายเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดเป็นการยิงในกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายผมรู้สึกว่าสำหรับลูสฟานิสเตอรอยแล้วทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องของความแข็งแกร่ง อันนี้อาจจะมีจุดพิจารณาหนึ่งจากการที่ผมได้ใช้นะ ผมรู้สึกว่าฟานนิสเตลรอยเนี่ยแข็งแกร่งจริงครับ ในจังหวะที่ได้ปะทะกันจังหวะหนึ่งอะจังหวะได้แบบกระแทกกันหนึ่งจังหวะอะไรเงี้ยฟานนิสเตลรอยจะทำได้ดีครับ เพราะว่าด้วยความที่ความเร็วมันปี๊ดด้วยแหละ และส่วนใหญ่กองหลังฝั่งตรงข้ามก็มักจะตามไม่ทันนะสำหรับกองหลังที่ได้ดวลกับฟานนิสเตลรอยนะครับ แต่มันก็มีหลาย ๆ จังหวะที่พอกองหลังฝั่งตรงข้ามถึงตัวนะครับ แล้วมันได้เบียดได้ยื้อไอช็อตอย่างเงี้ยฟานนิสเตลรอยมันมักจะเสียบอลได้ง่ายแปลกๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดพิจารณาหนึ่งนะ จึงทำให้ผมเนี่ยสรุปได้นะว่าฟานนิสเตลรอยเป็นนักเตะที่สมดุลไม่ค่อยดีอ่ะ จังหวะเบียดจังหวะยื้ออะไรเงี้ยมันรู้สึกเสียบอลได้ง่ายแปลกๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะที่ อยากให้ทุกคนได้พิจารณาเอาไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือเร็วจริง แข็งแกร่งจริง แต่ความคล่องตัวเนี่ยกลับไม่ได้เรื่องนะครับ รู้สึกว่าค่าพลังความคล่องตัวเนี่ยมันดูดีนะ แต่ว่าจากการที่ได้ใช้ผมรู้สึกว่ามันแย่ มันไม่คล่องเลยมันดูสากๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเรื่องความเร็วกับความแข็งแกร่งที่มันมหาศาลอย่างเงี้ย คือถ้ามันพิ้วมันคล่องเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันโกงมากเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น กองหน้าที่เล่นได้สนุกครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายพิ้วสายคล่องตัวอะไรเงี้ย สายทักษะเยอะๆเนี่ยฟานิสเตลรอยไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดพิจารณาใหญ่หลวงเลยนะสำหรับคนที่กำลังหากองหน้าแนวนี้เล่นอยู่นะครับ ซึ่งฟานิสเตลรอยเนี่ยก็มี skill move แค่ 3 ดาวเหมือนกับเอดิสันคาวานี่เลยนะครับ จึงทำให้การใช้ทักษะเมื่อดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มีมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง2กองหน้า2 striker คนนี้มันจะตอบโจทย์สำหรับคุณที่กำลังหากองหน้าที่ มีความเร็วหาช่องดีๆ แข็งแกร่งมุทะลุวิ่งไปรอจบสกอร์รอยิงอะไรเงี้ยไอ้สองคนนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายทักษะสายแบบ skill move เยอะๆ สายเล่นท่าอะไรเงี้ยสองกองหน้านี่อยากจะ <laughs> ให้คุณตัดทิ้งได้เลยนะครับ โดยเฉพาะฟานิสเตอรอยนะ คือมันเร็วจริงครับ มันแข็งแกร่งจริง แต่ความสากเนี่ยมันมาเต็มอ่ะ มันดูเชื่องช้าจังหวะเล่นท่า แล้วมันมีแค่ skill move แค่ 3 ดาวนะ จึงทำให้ไม่ตอบโจทย์จริงๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาอันใหญ่หลวงนะครับ ซึ่งถ้าตัดเรื่องข้อเสียที่มันดูสากดูใช้ทักษะอะไรไม่ได้มากไปเนี่ย มันเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็ดูในไฮไลท์ได้เลยนะ จังหวะได้วิ่ง จังหวะได้ยิง จังหวะแข็งจังหวะแบบ เขาเรียกไงความแข็งแกร่งอ่ะจังหวะเบียดกับกองหลังฝั่งตรงข้ามจังหวะชนจังหวะไถอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นเยอะมากนะครับผมก็เลยอย่างเงี้ยที่ผมได้บอกเลยนะในเรื่องของความเร็วความแข็งแกร่งเนี่ยไอ้พวกไอ้สองคนเนี้ยมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับก็ วันนี้นะครับก็ฝากด้วย 2 กองหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โคตรเทพโคตรเถื่อนนะครับผมแล้วก็มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะสำหรับใครที่กำลังเล่นโรนัลโดเล่นลูนี่อะไรเงี้ยแล้วเบื่อๆแล้วอยากจะหากองหน้า ของทีมปีศาจแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันมีหลายตัวนะที่มันเก่งมากๆนะครับผมก็ขอแนะนำเป็น2คนนี้ละกันนะก็ถือว่าอาจจะเป็นตัวเลือกหรือเป็น choice ทางเลือกที่ทำให้คุณมีเขาเรียกว่าอะไรมิติในการเล่นเกมรุกที่หลากหลายและ หลายรูปแบบดูมีมิติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะตอบโจทย์พวกคุณไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ก็ของงัดโชว์ซะหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าคาวานี่เนี่ยจุดเด่นคือการยิงเต็มข้อที่มันตีนมากๆยิงโคตรเทพยิงไกลยิงหนักๆเรียกได้ว่าการยิงนอกขอบเขตโทษเป็นจุดเด่นของเอดิสันคาวานี่ มากๆนะครับยิงหลังเท้าได้โคตรมันบอกเลย ลองดู ถ้าไม่เชื่อ